ข้อมูลในการเลือกเลเซอร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ <laughs> ย้ำอีกทีเลเซอร์ก็เหมือนฟิลเลอร์แหละ เราไม่ได้ดูที่ราคาเนาะ หนึ่งเราเข้าใจก่อนว่าปัญหาเราคืออะไร คือปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเม็ดสีเนี่ยใช้ครีมก็ได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าอะไรมันใช้ควรจะใช้เลเซอร์จริง ๆ อะไรที่แบบทาครีมก็หายเนาะ เลเซอร์รุ่นเก่าจะเป็นความร้อน แต่จริงๆปัญหาบางอย่าง เช่น พวกหลุมสิวอะไรก็ยังต้องใช้ความร้อนอยู่เนาะ Q switch ND YAG จริงๆเขาว่า ND YAG คือมันเป็นชื่อของพลังงานที่เลเซอร์มันออกมา ตัวกำเนิดพลังงานนะคะ มันจะเป็นตัวย่อชื่อยาวมากเลยจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ส่วน Q switch เนี่ยจริงๆ ความหมายของมันมันบ่งบอกถึงความเร็วของเลเซอร์ เลเซอร์เครื่องเลเซอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยมันจะพัฒนาทุก 10 ปีนะ อย่าง PicoSure เนี่ยอีก 5 ปีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนความเร็ว Pico คำว่า Pico เป็นหน่วยความเร็ว มันจะเร็วมากเลย เร็วกว่า Q switch ซึ่ง Q switch จริงๆอ่ะมันเป็นความเร็วระดับนาโน คือมันไปแล้วกว่ามันจะกลับ เนี่ยมันก็จะตึงตึงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Pico เนี่ยมันจะไปเร็วกลับเร็ว เป็นว่าเรื่องความที่แบบปล่อยพลังงานแล้วกลับออกจากผิวเนี่ย Pico จะเร็ว ความช้าของเลเซอร์เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไร มันจะบ่งบอกว่าเวลาเราปล่อยพลังงานไปที่ผิวแล้วเนี่ย กว่ามันจะออกมาจากผิวเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนเซลล์ปกติ คือหลักการการทำงานของเลเซอร์เนี่ยเราตั้งใจที่จะไปทำลายเม็ดสีที่มันผิดปกติใช่ไหมฝ้าเงี้ยเราตั้งใจจะ ไปทำให้ฝ้ามันแตกตัวโดยที่แบบไม่โดนเม็ดสีที่มันปกติอยู่คำว่า Pico ในตลาดตอนนี้ มันเยอะมาก เพราะว่าทุกบริษัทของเลเซอร์ก็พยายามจะทำความเร็วขึ้นมาในระดับ Pico ย้ำอีกที Q switch ไม่ได้ไม่ดี แต่ด้วยความที่เทคโนโลยีเก่าๆใช้มานานเขาก็จะเก็บข้อมูลออกมาว่าเออการใช้ Q switch การใช้ ND YAG มันส่งผลกระทบยังไงบ้าง หมออยากใช้คำว่า side effect ใช้คำว่าผลข้างเคียง จริง Q switch ก็ยังมีประโยชน์ในปัญหาบางอย่างอยู่